นิทานชาดก 50 เรื่องสอนลูกให้เป็นคนดี นกพิราบกับกาใจคด กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีกาตัวหนึ่ง บินผ่านโรงครัวของเศรษฐีแห่งกรุงพาราณสี แล้วได้กลิ่นอาหารที่ปรุงจากปลาและเนื้อ ด้วยความอยากกิน มันจึงเกาะคอนกิ่งไม้ที่อยู่ใกล้ๆกับโรงครัว พยายามคิดหาวิธีที่จะทำให้ตนได้กินอาหารเหล่านั้น ขณะนั้นเอง นกพิราบตัวหนึ่งได้บินกลับมานอนในกระเช้าที่โรงครัว โดยพ่อครัวเป็นผู้ผูกกระเช้านี้ให้แก่นกพิราบสำหรับใช้เป็นรังนอน กาเห็นดังนั้นจึงคิดว่าตนจะอาศัยนกพิราบเพื่อขโมยปลาและเนื้อในโรงครัวมากิน เช้าวันรุ่งขึ้น เมื่อนกพิราบบินออกไปหากินตามปกติ เจ้ากาก็บินตามหลังไปและกล่าวกับนกพิราบว่า มันชอบใจในกิริยาของนกพิราบยิ่งนัก จึงอยากจะขอตามไปดูแลนกพิราบในทุกๆที่ นกพิราบตอบตกลง และพาเจ้ากาไปหากินด้วยกัน ตกเย็น นกพิราบก็พาเจ้ากากลับมายังโรงครัวด้วย พ่อครัวเห็นกามากับนกพิราบก็เอ็นดู ว่านกสองตัวคงเป็นเพื่อนกัน จึงได้นำกระเช้าอีกใบหนึ่งไปแขวนไว้ให้เจ้ากาได้อยู่ใกล้ๆกับนกพิราบ ตั้งแต่นั้นมาเจ้ากาก็ได้อาศัยกระเช้านั้นเป็นรังนอน แต่ก็ยังมิวายที่จะคิดหาโอกาสขโมยปลาและเนื้อจากโรงครัวมากินอยู่เสมอ วันหนึ่ง เศรษฐีได้ปลาและเนื้อมาเป็นจำนวนมาก พ่อครัวจึงนำปลาและเนื้อเหล่านั้นไปแขวนไว้ในครัว เจ้ากามองดูปลาและเนื้อด้วยความอยากกินเป็นอย่างยิ่ง รุ่งขึ้น เมื่อถึงเวลาออกไปหาอาหาร มันจึงแสร้งทำเป็นป่วนแล้วบอกว่า ไม่อาจจะออกไปหากินกับนกพิราบได้ นกพิราบไม่เชื่อและรู้ว่ากาอยากกินปลาและเนื้อในโรงครัว จึงได้เตือนกาว่าอย่าทำเช่นนั้นเลย เพราะอาจมีภัยมาสู่ตัวได้ แต่กายังยืนยันว่าตนไม่สามารถออกไปหากินข้างนอกได้จริงๆ นกพิราบจนใจที่จะตักเตือน จึงบินไปหากินแต่เพียงผู้เดียว ภายในโรงครัวเมื่อพ่อครัวปรุงอาหารที่ทำด้วยปลาและเนื้อเสร็จแล้ว ก็ออกไปยืนคลายร้อนอยู่ด้านนอก กาเห็นดังนั้นจึงรีบบินลงมาหมายจะโฉบอาหารที่ปรุงไว้ไปกิน แต่พ่อครัวกลับมาเห็นเข้าพอดี พ่อครัวโกรธมากที่กาไม่สำนึกบุญคุณและคิดจะขโมยอาหารของท่านเศรษฐี จึงจับกามาถอนขนออกทั้งตัว พร้อมกับตำพริกสดผสมเกลือป่นคลุกกับเนยเปรี้ยว แล้วเอามาทาทั่วตัวของกา จนกาได้รับความทรมานอย่างแสนสาหัส จากนั้นพ่อครัวก็โยนกากลับเข้าไปในกระเช้าของมัน ตกเย็น เมื่อนกพิราบกลับมาเห็นเจ้ากาอยู่ในสภาพนั้นก็กล่าวว่า ที่กาต้องเป็นเช่นนี้ ก็เพราะความโลภและไม่เชื่อฟังคำตักเตือนของตน จากนั้นนกพิราบก็คิดว่าเมื่อเจ้ากาทำให้มนุษย์ไม่ไว้ใจเสียแล้ว ไม่ช้าก็อาจจะมีภัยร้ายมาสู่ตนได้ จึงบินหนีไปหาที่อยู่ใหม่ ส่วนเจ้ากาก็สิ้นใจตายไปด้วยความทุกข์ทรมาน ข้อคิดที่ได้จากนิทานเรื่องนี้ ผู้ที่มีใจคด มีความโลภอยากได้ของของผู้อื่น ย่อมนำหายนะมาสู่ตนเองไม่วันใดก็วันหนึ่ง